อ่ะระดับก่อน เดี๋ยวผมพามาดู Honda Dax 125 นะครับ อันนี้จะไม่มีคลัตช์มือนะครับ เป็น 125 ของค่าย Honda นะ
ขับเขาครับพี่
ขับเฮาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือแต่งสไตล์ขับเฮาใช่ไหมครับ
แต่งสไตล์ผมเองครับเพราะคันนี้เป็นรถผมเองครับ
อ๋อ รถของอันนี้น้องอะไรครับ
พีครับผมใช่ครับ
น้องพีนะครับ อันแรกท้ายพี่ว่าสวยนะ
แต่ท้ายนี้ของอุดมครับ
อ๋อ อุดมนะครับ
2,300ตัวเนี้ย
โอ้โห 2,300
ใช่ครับ
แต่งานสวยนะ
มันเป็นงานเหล็กพี่
เออ เป็นเหล็กแล้วก็มาเป็นอลูมิเนียมนะครับอันนี้
ใช่ครับ แข็งโป๊ก
สวยครับสวย โอ้ สวยเนาะสไตล์รถแบบนี้
ใส่ปี๊บได้สบาย
เบาะก็ใหญ่นะ ถึงรถจะเล็กนะครับ แต่เบาะใหญ่มากเลย
ใช่ครับ
ท่อออกข้างอย่างนี้นะครับ
ซ้อนสามซ้อนไปสี่ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวนะซ้อนไปสี่มาซะ
ไม่ซ้อน
ท่อเป็นท่อยกนะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นท่อเดิม standard
อันนี้มันลุยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ลุยแบบพวก CT ได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะ
ได้ครับ
อ๋อได้เนาะครับ
กองขึ้นมาอยู่ใต้นี้
อ๋อกองอยู่นี่เลย
ใช่ครับ
นี่เนาะ
นี่ไม่ครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวใต้นี้เลย
อ๋อ ก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนตัวผ้ากองนี่คือต้องเปิดเบาะ
มันอยู่ใต้เบาะ นี่เลยครับ
อ๋อ ตัวนี้คือกองของเขา
ใช่ครับ
อันนี้ถังน้ำมันกี่ลิตรครับเนี่ย
ใช่ 4 ลิตรครับ
4 ลิตรอ๋อ อันนี้เขาเรียกสีอะไรครับเนี่ย มันออกเทาๆเนาะ
สีเทาพี่
เป็นเทาเลยใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับเรียกรหัสเขาเป็นสีเทา
มันออกฟ้าๆเนาะพี่ดูไปมาเนี่ย
ใช่ครับ เป็นโทนแบบเขาออกฟ้าๆหน่อย
อันนี้โลโก้ใหญ่มากนะ มันเหมือนโลโก้ Honda สมัยก่อนเลยนะ
ใช่ครับมันเป็นแบรนด์ของเขายุคจากสมัยก่อนอย่างเงี้ย
คือเขาเอารถคันนี้กลับมาผลิตใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าอัพเครื่องมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่หัวกลับมาให้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
แผงคอน่าจะของ คล้ายๆ MX นะ ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ครับคล้ายๆกัน
ก็คือเอามาใส่กับ Dax นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกทรงตัวเมีย เพราะว่าไม่มีถังน้ำมันประมาณนั้นนะครับ
ใช่
ไมค์ก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นคอนเซปต์เขาคือรถหมาไส้กรอกครับพี่
รถหมาไส้กรอก
ใช่ครับเขาเรียกว่า
อ๋อ
อะไรเนี่ยฝั่งเนี้ยครับ
รถหมาไส้กรอก อ๋อ ก็คือเอามาจากตัวนี้
ใช่ นี่เลย
ST 125นะครับ โอ้พักเท้าอันนี้คนซ้อนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อุ้ย ไม่โดนท่อใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ร้อนพี่
อ๋อ ไม่ร้อน โอ้โช้คเป็นโช้คคู่นะครับ ก็อารมณ์เหมือนคล้ายๆเวฟแหละ แต่ว่าจะเป็นสไตล์คลาสสิกอันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ รถก็ถือว่ามีน้ำหนักนะครับอันเนี้ย ดูแน่นๆเนาะ งานประกอบเนาะ อันนี้พวกไฟเลี้ยวจะเป็นทรงกลม
ใช่ครับ
ไฟทรงกลมนะครับ อันนี้ บังโคลนหน้า ล้อแม็กเป็น อันนี้5ก้านเนาะ แม็ก 5ก้าน
ใช่ครับใช่กันหน้าหลังครับ
โอ้แล้วมี ABS ด้วยนะครับ
จะมีตัวแดกกับ
ปั๊มดิสซี
CT ครับ ที่มี ABS
มี Dax กับ CT ที่มี ABS
ใช่ครับมังกี้จะไม่มี
มังกี้จะไม่มีดิบๆเลย
ใช่ครับ
อันนี้จะมี ABS หน้าด้วยนะครับอันนี้
ใช่ครับ
แต่อยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้น่าจะ125ไหมครับ
เครื่อง 125 ซีซีครับเป็น 4เกียร์วน
โอเคครับ 4เกียร์วน
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นของ
มังกี้นี่จะเป็น
มังกี้จะเป็นมีคลัตช์ครับ
มีคลัตช์ด้วย
ใช่ครับเป็นเกียร์ปกติเลย
มี4เกียร์ใช่ไหมครับ
5เกียร์ครับ
อู้มังกี้มี5เกียร์เลย
ใช่ครับ
อันนี้4เกียร์
ใช่ครับ
โอ
มัง้กี้เปลี่ยนมาเป็น gen 5เกียร์แล้วครับแต่ก่อนจะมี4 เกียร์ด้วย
หวานไม่หวานดูครับมดเริ่มขึ้นแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเรือนไมล์หน่อยนะครับ
ได้ครับ มีตากระพริบปิ๊บปิ๊บด้วย ปิดฝาปิดย่างเลย
สไตล์รถคลาสสิกป่ะครับ
กุญแจผมไปทำเบี้ยวมา
<laughs> อ๋อ
ปิ๊บปิ๊บนี่ ลูกเล่นเขา
ไฟบอกเกียร์นี้เขาจะไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มีครับ
อ๋อเป็นสไตล์คลาสสิกเลยนะครับอันนี้
มีไฟ ABS ไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ไฟเครื่อง
ABS
แล้วก็ไฟบอกเกียร์
แล้วก็ไว้ set reset trip อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ มี trip A trip B ให้ครับ
โอเค มันก็สวยไปอีกแบบนะ Honda Dax เนาะ
ใช่
นี่มีท่อกรองเลสด้วยครับ
ต้องรีบเปลี่ยนเองครับ
หมกก็เปล่าเนี่ยหมกก็เนี่ย
<laughs> ไม่ได้โม้ครับรถเดิมครับรถเดิม
<laughs> อันนี้ความเร็วสูงสุดเขาได้เท่าไหร่ครับ
ถ้าขี่แบบชิวๆก็วิ่ง80 90ตามสไตล์รถเขาครับ
อ๋ออารมณ์จะเหมือนเราขี่พวกเวสป้าแหละประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นรถขี่ไปกินกาแฟ
ใช่ครับคือแบบ
เขาไม่ได้แนะนำมาขี่เร็ว
ขี่เล่น ขี่เล่นหน่อยแต่ผมก็เน้นขี่ไกล
โอเคครับ
สนุกดีครับ
งานประกอบถือว่าโอเคเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าละเอียดมาก อ๋อ โอเคครับโอ้ท่อเลสด้วยนะครับขอท่อสวยเลยครับ โอเคประมาณนี้ครับตัวนี้เป็น Honda Dax นะครับ